อะไรนะ มีลำโพงแปลกประหลาดเข้ามาเป็นลำโพงอะไรเนี่ย อ๋อ YAMAHA อ๋อไอ้ รูปทรงบานนั่นน่ะนะ เดี๋ยวแวะเข้าไปดูดีกว่าเดี๋ยวแวะเข้าไปดูนะเดี๋ยวไป สวัสดีครับวันนี้ ออกไปดูของนะครับวันนี้ก็พาไปดูของดีกว่าพอดีเขาโทรมาบอกว่ามีลำโพง แปลกประหลาดเข้ามานะฮะ คือของนี่อยู่ที่กม. 11นะฮะแถวใกล้ๆสวนจตุจักร เดี๋ยวไปกันดีกว่า ถือโอกาสเอาของไปส่งด้วยฮะนี่ฮะกล่องแต่นี่อีกนะครับ ดีก็ส่งของให้ลูกค้าวันนี้มี3กล่องนะฮะเป็นปี1นะครับหม้อแปลง1แล้วก็ กีตาร์อีก1ตัว ถึงแล้วครับกม. 11นะที่จะมาดูของนะนี่ข้างหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าฮะมีลำโพงอะไรให้ดู ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูดีกว่า ขนของใหญ่เลย เก็บของร้านไหนเนี่ย
โกดัง เขาย้าย
อ้าวเลย โอ้โห ให้มันขายทุกวันเลยเนี่ย ฮะ อ้าวนึกก็ขายเสาร์อาทิตย์
ใครจะมาขายเสาร์อาทิตย์
<laughs> กดมันทุกวันเลยอันนี้ นี่มาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรมั่ง นี่ไงลำโพง <laughs> ลำโพง YAMAHA เฮ้ยสภาพยังดีเลยดีกว่า
ของไม่เลยมันไม่ได้ใช้เลย
เอาเลย รู้ไหมมันอยู่ในตู้อะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้เหรอ กินอะไรวะเนี่ยกินปลาเค็ม
อืม
ฮะ โอเค YAMAHA 6001 8 โอห์ม25 วัตต์
รอก่อนใจเย็น ไปแล้ว
นี่ไอ้น่าจะอยู่ในตู้อิเล็กโทรนนะป่ะ
น่าจะ
ใช่ไหม
ตู้ที่รถยนต์ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อิเล็กโทรนตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ใช่ไหม เออ น่าสนน่าสนก่อนเคยได้มาตัวหนึ่ง ก่อนเคยได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ขายไปรอคู่ไม่ไหว <laughs> อันนี้โผล่มาแล้ว เออ โอเค ถ้านอนนี่เลยเหรอ
ไม่นอน
ฮะกลับบ้านอ้าวทุกทีกลับบ้านแล้วไหมเหรอ
ครับโอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้จะ5-6 โมงแล้ว
โอ้โห
รอนักเรียน
เหรอ
นี่ของใหม่เลยเนี่ย
เอ๊ะเก่าแต่ว่ามันเหมือนใหม่
ใหม่เก็บ ไอ้เก่าเก็บ ของใหม่เลยเก่าเก็บ
ไม่ใช่นะของใช้แล้วนั่นแหละแต่ทีนี้เขารื้อเก็บไว้แต่มันดูใหม่มันอยู่ในสภาพใหม่ไงพวกนี้ ไม่มีหรอกที่เขาเก่าเก็บแบบนี้
นี่เป็นร้านซ่อม
ซ่อมเอ้ยโทรทัศน์ซ่อมทีวีอะไรเงี้ย เออเออ โอเคแปลกดี แต่จริงๆเนี่ยเคยฟังมาแล้วเสียงดีใช้ได้
เสียงดี
นี่จะไปทำ
ไม่ต้องใส่ตู้นะก็ยังเสียงดีนะ
ใช่เนี่ยจะทำอะไรรู้ไหมทำตู้แอมกีตาร์
เออ ไม่ต้องไปใส่ตู้เลยอย่างเงี้ยมันก็ดังดี
ฮะ
ผมลองเปิดแล้วมันก็ดังดี
ทำตู้แอมกีตาร์ เออ ลองดูเป็นไงแล้วมีอะไรคืบหน้าบ้างในนี้มีอะไรให้มาอีกรอบให้ดูบ้าง
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรหลงบ้างเหรอ
ไม่มีเลย
แล้วพัดลมตัวนี้อะไรเนี่ย
500ตัวนี้18 นิ้ว
ฮะ
18 นิ้ว500
กี่ร้อยนะ ฮาตาลิ
อาจจะ
คิด500 300ไม่ได้เหรอ
เว้ย
ฮะ
ซื้อมาพวกนี้เสี่ยงอันนี้รับประกัน
ฮะซ่อมหรือยัง
ฮะ
ซ่อมหรือยัง
เขาเช็คมาหมดแล้ว
ฮะ ไอ้นี่18 นิ้วนี่หว่าเอ้ยนี่มันชักสูงได้ไหมเหรอ
ชักขึ้นได้
เนี่ย โรยหน่อยละเอาอีกตัวหนึ่ง หาพัดลมมาดีมันจะพังละ
ขายอยู่600เนี่ย
ฮะ
หน้าร้านขายอยู่600
หน้าร้านขาย 100หลังร้านขาย400พอแล้ว
เออ เพราะมัน 18 นิ้ว
ฮะ
มัน18 นิ้ว
หลังร้าน400
ไม่ได้
เดี๋ยวก็ว่ามันไล่ออกแน่ ไม่จะบ้านใหม่เลยเนี่ย อ่ะพัดลม500ให้ดูเสียบปลั๊กหน่อยดิ
นี่เสียบปลั๊ก
เออเสียบปลั๊กดูหน่อย แม่ ฮาตาลิเว้ย
ตัวนี้1,000 กว่าใหม่ๆ
ใหม่ๆพันกว่าไอ้นี่มันยังดูใหม่อยู่เลยเนี่ย นะ
ใหม่ๆแล้วบางทีคนเขาก็ขี้เกียจเอากลับบ้านบางทีเขาก็ขายไม่ได้เช็ดไม่ได้ฝุ่นนะ
ที่เกียจแล้วกลับบ้านนี่หมายถึงอะไร
บางทีก็เขาย้ายห้องพวกอะไรไง
อ๋อนึกว่า
เขาขี้เกียจนั่นเพราะเดี๋ยวนี้มีแอร์มีอะไรไง
ได้พัดลมในตวง ขาย500ไปดูนี้ก่อนมีอะไรให้ลื้อให้เล่นมั่ง ไอ้นี่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ให้ฟรี
ฮะ อะไร กี่บาท
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
น้ำกาแฟ
อันนี้ให้ฟรี
เอาแล้วแถมไป
<laughs> ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเมียเตะ อ้าวมีกีตาร์ด้วยเหรอ
เขาฝากขาย มันน้อย
โอ้ยรุ่นเก่ารุ่นเดอะกำบัน โอ้โห ขายตัวอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ขายอยู่800
800โอ้ my god จะมียี่ห้อเสร็จเลยเนี่ย <laughs> นี่อะไรเนี่ย เครื่องเล่น ไม้กงไม้ก๊อฟก็มี
ไม่ฝนมันตกแล้วฝนไม่ตกมันจะได้เปิดของแล้วเมื่อเช้าฝนมันตก
อะไร ทำไมอ่ะ
มาจะ6 โมงแล้วเก็บปิดผ้าตั้งแต่6 โมงแล้วไม่ได้เอาอะไรออกเลย
อะไร นี่สรุปว่านี่ของเรานั่นเลยเนี่ย
ใช่
อ๋อ เอาละวะมาดูร้านของเก่าร้านนี้กัน กม.11 กม.11บ้านรถไฟไอ้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ตัวแปลง
สวิตชิ่ง
ไฟ110ออก 24 โวลต์หรือออกเท่าไหร่
โอ้รถบรรทุกแมว110ของญี่ปุ่นเหรอ110ออก 200
ไม่ใช่ของญี่ปุ่นเป็นของญี่ปุ่น
ออกเท่าไหร่ออก24
24มันเขียน24
โอ้งั้นหมดสิทธิ์ ไม่ค่อยได้ใช้มันนะ ถ้าออก220 12แมนขายออกเรียบร้อย
24 โวลต์แล้วก็ออก อะไรบ้างวะเนี่ยอะไร12อะไรเนี่ย
มีออก12ด้วย
ไม่
110
ผมไม่ค่อยรู้นะภาษาญี่ปุ่น
เนี่ย เดาเอาดิแหมเขียน DC เขียน AC <laughs> เอาแล้วว่าลื้อแล้ว
งานไปโชว์มั้ง
ลื้อแล้วเบื่อจะเจออะไรมั่ง
เนี่ยงานโชว์
ฮะ ตัวนี้งานอะไร
งานโชว์ไง
งานโชว์เนี่ย เทปก็เสร็จดิ ใช่ไหมเออมันเทปอะไรเนี่ยมัน
เหมือนวิดีโอสมัยก่อน
วิดีโอกล้อง
เออ
พวกกล้องวิดีโอใช้ม้วนแบบนี้ใช้ได้ปะเนี่ย
มัน
ไม่รู้
ไม่รู้
งานโชว์ โอ้ยอย่างเงี้ยน่าแปลกด้วย เดี๋ยวนะลื้อก่อน นี่อะไรเนี่ย กล่อง ไอ้พวกนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่มันตัวเล่น อะไรสักอย่างเป็นจอนะฮะเป็นจอคุมอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ทีวีเครื่องนี้ภาพสวยวะ ขายเท่าไหร่วะเนี่ย ยกมาเอาไปฝากเขาให้คนแก่ดูที่บ้านเขาชอบดูเล็ก
กำไรร้อยเยอะ
ลองหน่อยนะ
500
ๆฮะ
ขายไป 800
คุณจะได้รู้ ว่า
500แล้วกันทั้ง3อย่าง4อย่างแล้ว เอาไปแบ่งใช้ตัว
บอกมา ว่าจะไปที่ค่าย
ซ่อมหรือยังตัวนี้ทำอะไรไป
จะไปมอบตัวจริงๆเหรอ
มีรีโมทด้วยป่ะ
ฉันจะได้ดีใจไงว่านาย
แต่รีโมทอะไรก็ได้เนี่ย
รีโมทไม่ต้องแล้วมันใช้กล่องอย่างเดียวก็คือจบแล้ว
ผมจะไปขอกำลังเสริม
เฮ้ยรีโมทยิงเวลาเลื่อนช่อง
เสือตัวจริง
เลื่อนช่องกล่องไงใช้กล่องเพราะว่าตัวนี้มันเป็นดิจิตอล
ตอนนี้เรา
คือมันต้องใช้กล่องไง
เอาตัวนี้ต่อจากกล่องเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ฉันในตัว
นี้มันดูไม่ได้แล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นกล่องหมดแล้ว
เป็นกล่องหมดแล้วแล้วเสียบสายอากาศมีที่เสียบเปล่าข้างหลังอ่ะ
มีมันมี AV
คุณประหลัดรู้ทางงั้นเหรอ
แล้วสายอากาศไม่มีเหรอ
มีเสียบเสาอากาศ
อ๋อมันก็ยังได้อยู่
เสียมีสายของเสีย
โอเค
ดูเสือหิน
เอามา500เอาไปฝากเขาคนแก่ที่บ้านเขาดูไม่ได้ดูเองดูเราดูจอใหญ่ๆอยู่แล้วจอนี้เราไม่ดูหรอก
ที่นั่งเขาก็ต้องร้อน
500เอามายกมา
เพราะถ้าเรื่องนี้มันแดงขึ้นมา
เอาอันนี้บ้างไหม
อะไรอ่ะ
ดูดควันอะไรอ่ะ
โอ้ยดูเอาไปดูดอะไรเอามาฟันเราไม่มี <laughs> ที่ดูดควันเหรอ ไอ้ที่ดูดควันอะไรอ่ะโรงงานเหรอ อ๋อ ตามบ้านนี่ว่ะ นี่ก็ดีเนี่ยเฮ้ยข้างในเนี่ยน่าจะลมแรงว่ะ
แรงอยู่นะ
เอาไปทำพัดลมดิ
มันจะเป็นที่ดูด
ฮะมีไฟด้วย
มันเหมือนฟอกอากาศ
เครื่องฟอกอากาศหรือดูดควันเนี่ย มันก็ดูดอากาศเลยเหรอเครื่องดูดอากาศ ไฟ220
ฝนก็จะตกหนาวยังไม่ตก
อันนี้ของเราหมดเลยวะเนี่ย
อันนี้ของผมนู่นของผมนู่นของผมนู่นของผม ตลาดได้ทั่วหมด
เป็นเจ้าของตลาดแล้วอยู่นานแล้ว
มันมีสายลำโพงอยู่อ่ะ
แล้ว เป็นสายลำโพงรุ่นไหน ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยแอมอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นพวกวิดีโอพวกอะไร
อ๋อเฮ้ยแต่หน้าแปลกดีว่ะ เอาไปทำปีดีกว่ามั้งเนี่ย
ไปแปลงเอาก็ได้เอา100เดียวไป
เอาไปทำปีดีกว่า เนี่ย ทำปีโหลด ดีเลย์ เช็ค
ก็เลยไม่ท
วิดีโอ
ำข้าไม่รู้ว่าคนที่ข้าต่อสู้ด้วยในวันนี้ เป็นคนชั่วจริงๆไหม อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยทำร้ายข้ามาก่อน
ให้ดูก่อน
ข้าแค่รู้ว่าคน
น่าสน
พึ่งพาดาบเพื่อให้มีชีวิตอยู่ ไม่มีครอบครัว ไม่มีสำนัก ข้าชอบแบบนั้น
สายลำโพง
ยากกว่ามาก
ผมอยู่ในกลุ่มซาเล้งกันเลยเนี่ยมีพวกหลอดพวกอะไรกัน
อ้าวเจอมั้งว่าหลอดอะ
โอ้ยแยะ
เอามาดิเก็บนะมีเปล่าตอนนี้มีหรือเปล่า
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มี
ให้
มีเก็บไหมเนี่ยเครื่องลงเครื่องหลอดวันนั้น
ตอนนั้นผมได้นี่มาไอ้แบบขยายรุ่นเก่าอ่ะ เป็นหลอดอ่ะ10 หลอด
อ๋อ
10 หลอดอะหม้อแปลงสองตัวโอ้โหหนักเลย ตัวเนี้ยมันจะมากับลำโพง JBL ขายเก็บขายลำโพงไปแล้ว
ขายลำโพงไปแล้ว
เออขายลำโพงไป3,500
เออ
6 นิ้วใหญ่ แล้วก็ขายแอมได้แอมมา แอมเสียงมันค่อย
เอาเสร็จไม่ค่อย
ขายไป3,500พวกไม่ต่อ ให้แท็กซี่ไปส่งปทุม
เลย แล้วก็เราก็ยักอันนี้ไว้
ไม่คือ
ฮะ
มันมาแยกกันต่างหากไง
อ๋อมาแยกกันนะ
ขายแยกกันไปไง ซื้อไอ้นี่ผมไปอ่ะ
เหรอ
ซื้อไอ้ JBL
อ๋อ น่าสน โอ้ เนี่ยเดี๋ยวน่าสนน่าเก็บไว้มีอะไรอีก
แค่นี้ละหมดแล้ว
หมดแล้ว
ของแล้วฝนจะตกแล้ว
อ้าวเหรอมาไปรื้อมาเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนไปเลือกไป เอามาก่อน ได้แล้วสายลำโพง สายลำโพงดีหน่อยเนี่ยอันนั้น อ๋อนี่ซ่อมด้วยนะเนี่ย
พระเจ้าหุบเขาช่างรู้เรื่องดีจริง
โอ้ย
ๆงั้นข้าขอถามหน่อยว่า
ขายด้วยซ่อมด้วยนะครับตรงนี้
มาจากที่ไหน ถ้าหากบอกว่าหุบเขาคนบาปนี้ไม่มีทางออกจริงๆแล้ว
เสาอากาศ
ว่าข่าวนี้จะร่วงลงมาเอง
พาดูหน่อยดิหน้าตาเป็นยังไง ไอ้พวกนี้มันจออะไรเนี่ยเห็นเต็มเลย
เดี๋ยวทีวีรุ่นเก่าไอ้เอามาจากบ้านเขาแรกๆกันน่ะ
เนี่ยเหรอ
โลมาเขาโลมาตอนแรกอะเหมาของมาต้องแสนแสน
ใครเหมาแสนหนึ่ง
ตอนนี้ไงพวกหลอดพวกแอมหลอดพวกอะไรนะ
เหรอ ก็ขายไปหมดแล้วนี่เหลือเศษ ทีวีอะไรเป็นมอนิเตอร์เฉยๆเหรอ
มันเป็นรุ่นเก่าไงทีวีรุ่นเก่า
อ๋อ เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย
โชว์ไง
ฮะโ
โชว์เนี่ย
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ เนี่ยก็เป็นมันเป็นอะไรอ่ะตอนเนี้ย
ใช้ได้
อ๋อ
นี่ผมก็มาเปิดดู
อ๋อ ขายเท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ได้
เจ้าของเขาเอา1,000
1,000
แต่ว่าเขาข้างหลังเขาเปลี่ยนในตัวที่เสียบลำโพงอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนใหม่
เออ
เออน่าลง ลำโพง4 ตัวลำโพงของอะไรวะเนี่ย
ลำโพงธรรมดา
ลำโพงธรรมดา
อันนี้โซนี่
อ๋อโซนี่ของรถสิ
บ้านไง
ตู้บ้านเหรอโซนี่นี่มันตู้บ้านเหรอเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
อันนี้ตัดเย็บผ้าไอ้ตัดผ้าตัดผ้า
ตัดผ้า ดี โอเคขนของหมดแล้วยังเนี่ย
ยังเหลือหน่อย
ไม่ขนไม่หมดนะ
มันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว ไอจอใหญ่เท่าไหร่เนี่ย จอ LCD เนี่ย
ตัวนี้ขายอยู่2,900
2,900ว่าแล้ว
ตัวนี้มันไอ้มีไอ้ tuner ในตัวไอ้กล่องในตัว
มีกล่องในตัวรุ่นใหม่อ่ะ รุ่นใหม่2,900ตัวนี้กี่นิ้ววะเนี่ย30
32
ถึงเหรอ
ถึง
มองเหมือน29
ดูข้างหลัง
32
แต่ข้าเป็นคนเดียว
32 นิ้วจอบาง
ให้ผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ได้ พวกเรามาเดิมพันกัน
ของฟิลิป 2,900
เป็นไอ้เตาอบ
เตาอบเหรอ
เออ นี่แกะ ไว้จนเปื่อยแล้ว มันของใหม่เก่าเก็บ
ของใหม่เก่าเก็บใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่
เหมือนกับพวกไมโครเวฟเนี่ยดิ
มันเหมือนกันนั่นแหละ
ว้าว คู่มือยังอยู่เลย
คู่มือยังอยู่
เออ
ของใหม่เก่าเก็บ ยังไม่ได้โดนนี่เลยนะยังไม่ได้ล้างเลย เพราะยังไม่ได้ใช้
เก็บก่อน ไอ้พวกตกลงเทปริวไม่เจอมั้งเหรอเครื่องเทปริวเล่นอย่างเงี้ย เครื่องเทปริวอ่ะ เห็นไหมที่เคยมาซื้อก่อนมายกอ่ะ
ตอนนั้นอ่ะผมเคยส่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
นั่นแหละ
นั่นจะมีมาอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ถ้าจะมีเรียกก็แล้วกัน
ผมก็ได้มาก็โละโละโละ ผมจะอยู่ในกลุ่มพวกซาเล้ง
นั่นแหละเจอพวกหลอดเลือดอะไรเงี้ยบอกมา จะวิ่งมาดู <coughs> จัดการขึ้นแล้วท้ายรถ ลำโพงมาถึงบ้านนี่เราก็แกะดูกันดีกว่านะครับนี่ลำโพง YAMAHA นะ ตัวนี้เป็นลำโพง น่าจะอยู่ในอิเล็กโทนนะเนาะประมาณนี้ แต่สภาพยัง ดีอยู่เลย มันเป็นแผ่นโฟมนะครับตรงนี้มันลักษณะเหมือนแผ่นโฟม ทั่วไปนะฮะ แต่เสียงเป็นไงเดี๋ยวก็ลองมาฟังดูกัน เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับสภาพยังดีอยู่เลย แกะฝั่งนี้ก่อนเลย โอ้ไม่ต้องห่วงตรงนี้จะเป็นคอ เขาเรียกเหล็กหล่อนะเนี่ยตีตา YAMAHA เลยนะ รุ่นนี้รุ่น 6001 เนี่ย JA 8 โอห์ม 25 วัตต์ แกะละ ก็จะมีสายลำโพง ทั่วไปนะฮะแต่ทีนี้ทำไมไม่ใช้กาวสองสาย ก็สายแดง ตูดลำโพงก็ประมาณนี้ ลักษณะเหมือนพวกอานิโก้นะฮะเป็นลำโพงอานิโก้ถ้าเปิดตูดนี่ผมว่าจะเป็น อานิโก้แน่นอน ก็ โฟมเลยนะฮะมัน ก็คือโฟมนี่เลย นะ เหล็กหล่อรูปทรงโค้งตามนั่นเลย เดี๋ยวมาดูสิ ว่าเสียงมันดังยังไงนะ เนี่ยด้านในก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันบางนะครับเนี่ยบางนิดเดียว มันบางเป็นลำโพงบางคือตู้แทบไม่ต้องต่อตู้ก็ได้เนี่ยผมว่านะแต่ถ้าต่อให้มันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเสียงมันจะได้ออก นั่นๆมั่ง เดี๋ยวมาต่อฟังเสียงกันดีกว่านะครับ อันนี้สายลำโพงนะครับ เปิดแล้ว นี่ก็ต่อมา อันไหนกาวอันไหนลบ อันนี้บวก มาแล้วเห็นไหม นี่แหละเสียงมันเลย สรุปว่าลำโพงเดียวมีครบทุกเสียง เบสกลางแหลม นะ สรุปว่าถ้ายังไม่ขายออกไปก็เดี๋ยวผมจะมาทำตู้แอมกีตาร์ดีกว่า <laughs> นะ ลำโพงเดียวตู้แอมกีตาร์ใช้ลำโพงเดียวแต่เสียงมันชัดมาก แต่มันแค่25 วัตต์นะจะใช้กับพวกตู้แอมกีตาร์ที่เป็นหลอดเครื่องหลอด นะครับ ตู้แอมกีตาร์หลอดประมาณนี้ นะถ้ายังไม่ขายออกไปนะ ก่อนผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะมีคนซื้อไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว หาคู่ไม่ได้ฮะตอนนี้มาเจอคู่เข้าก็ ตัวแรกขายไปแล้ว คงจะหาคู่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคนที่ซื้อไปคนนั้นก็เขามีคู่พอดีได้คู่พอดี แต่ตัวนี้เสียดายฮะสภาพยังสวยอยู่เลยผมว่าเอามาทำตู้กีตาร์ดีกว่า <laughs> ถ้าไม่มีใครซื้อนะ โอเคครับแค่นี้แหละ